ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
สวัสดีครับคุณผู้ฟังชาว Seed ทุกท่านเลยนะฮะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM เมล็ดพันธุ์ใหม่คนวัยมันนะครับอยู่กับผมดีเจอ้นนะฮะ <laughs> เอ้ยมีคนแปลกใจว่าดีเจเดย์หายไปไหนนะครับเออแต่ว่าดีเจเดย์ติดภารกิจนิดหนึ่งนะครับก็มีงานต้องทำนิดๆหน่อยๆนะฮะพรุ่งนี้ก็ติดเหมือนกันน่าจะติดยาวประมาณทั้งเกือบทั้งอาทิตย์เลยมั้งผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยังคงอยู่ผมดีเจอ้นอัตพงษ์อัตกิจกุลนะฮะเวลาเดิมเลยตั้งแต่บ่ายสองนะถึงห้าโมงเย็นเดี๋ยวผมจะดูแลคุณผู้ฟังเองแล้วกันนะครับสามชั่วโมงเต็มเลยรับรองมันสุดๆจริงๆนะครับเออนะฮะอ่ะต้นชั่วโมงดีกว่านะฮะวันนี้มีเพลงมาแน่นเอียดเลยนะฮะแน่นเยอะมากเลยนะฮะมีทาง request ด้วยทาง สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับก่อนอื่นด้วยขอสวัสดีคุณผู้ฟังชาว Seed ทั่วประเทศเลย ไม่ว่าใครนะฮะที่ฟังเรานะฮะผ่านทางคลื่นวิทยุนะครับหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีดเอ็มคอท ดอท คอม นะฮะหรือว่าจะเป็นทาง Facebook ก็ได้นะตอนนี้ผมก็กำลัง on Facebook อยู่เลยนะฮะมีอะไรทักทายกันได้เลยนะครับกับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอ แอม ซีด นะครับจะมีการอัปเดตทุกอย่างเลยนะฮะทางเว็บไซต์ด้วยอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปสัมภาษณ์สดนะฮะของศิลปินที่มาเยี่ยมเยือนคลื่นของเรานะครับหรือว่าจะเป็นคลิปอาจจะเป็นคลิปแอบพูดเกี่ยวกับเอ่อซีโชอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดคุณพลาดจะเสียใจขนาดไหนนะนะฮะแต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไปนะฮะซีโชมีทุกเดือนนะฮะติดตามกันได้แล้วกันนะฮะเรามีช่องทางการติดต่อเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้นชั่วโมงนะผมมีหนึ่งเพลงด้วยรอคุณอยู่นะครับเป็นเพลงประกอบเอ่อละครนะฮะโอ้โหหนุ่มคนนี้ไม่ต้องพูดเลยดังมากนะครับกับหนุ่มบ้านไร่กับหวานใจไฮโซนะฮะกับปีเตอร์คอปนั่นเองนะฮะนับดาวนะครับแล้วก็มีหนึ่งเพลงด้วยนะฮะซึ่งเราก็ได้อัปเดตไปแล้วเมื่อวานนี้เอง อยู่บนอันดับที่สามนะบน Seed Chart Top ยี่สิบของเรานะฮะกับ My Love Sick นะครับแล้วก็หนึ่งเพลงนะฮะเป็นซิงเกิลใหม่ด้วยนะฮะของ Musu In My Room ครับอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติม สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะฮะส่งเข้ามาได้เลยครับอ่าที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็เป็นหนึ่งเพลงด้วยนะฮะจาก ten to twelve นะฮะฟูมไฟนะครับหนึ่งศิลปินที่ไปร่วม Seed Campus Freshie กับเราด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสนุกนะฮะแล้วก็มันกันไปแล้วนะฮะกับคอนเสิร์ตจากตัวแทนศิลปินรุ่นพี่นะฮะที่ไปต้อนรับเหล่าเฟรชชี่นะฮะในแต่ละ campus ที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนนะตัวเองความสนุกมันยังไม่จบแค่นี้เอ้ยชาว Seed นะฮะ campus เฟรชชี่ในมหาวิทยาลัยอื่นๆนะฮะเตรียมตัวไว้ให้ดีเพราะว่าความซี้ดนะฮะอาจจะไปเยือนมหาวิทยาลัยของคุณก็เป็นได้ บอกไว้ก่อนเลยนะฮะ พิเศษไปกว่านี้นะครับ ชาว Seed เตรียมพบกับกิจกรรม Seed Campus Freshie Freshie Day Once More นะฮะ ที่เหล่าตัวแทนศิลปินรุ่นพี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากพี่สัน พี่วาก พี่ลีด พี่เทค แล้วก็พี่ซีเนียร์นะฮะ จะมาเล่าเรื่องราวนะฮะในอดีตเมื่อสมัยยังเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งนะครับ ให้คุณผู้ฟังชาว Seed ได้รู้กันนะฮะ และนอกจากนั้นนะครับเหล่ารุ่นพี่ศิลปินของเรายังมีของสุดพิเศษมามอบให้อีกด้วย แต่ว่าจะเป็นอะไรแล้วก็เรื่องราวนะฮะของเหล่ารุ่นพี่จะเป็นแบบไหนนะฮะ ติดตามฟังให้ดีเลยวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้นะฮะในช่วง Seed Campus Freshie ที่นี่เลยนะฮะ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM ครับ ช่วงนี้นะต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับโค้กบะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้นแพนคลินิก ผลิตภัณฑ์แกสบี้และฮอตพอตครับ มาถึงช่วง Seed Best Seller นะฮะ เรามาแจกของกันอีกแล้ว <laughs> ช่วงนี้นะผมมีผลิตภัณฑ์นะสุดซี้ดนะครับที่จะมาเพิ่มเสน่ห์ให้กับหนุ่มๆชาว Seed บ้าง หลังจากที่เป็นสาวคนนี้มาหนุ่มบ้างดีกว่านะฮะ อย่าง Focus Cologne นะครับที่มีมาด้วยกันถึง หก สี หก กลิ่นให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสีเทานะสไตล์หนุ่มขี้เล่นนะครับ สีน้ำเงินสไตล์หนุ่มมีเสน่ห์นี่ สีแดงนะสไตล์หนุ่มมีมาด สีดำนะฮะสไตล์หนุ่มมุ่งมั่นนะครับ สีเขียวสไตล์หนุ่มรักอิสระนะฮะ แล้วก็สีน้ำตาลสไตล์หนุ่มร่าเริงนะครับ แต่สำหรับช่วงหน้านะฮะผมจะมีอีก สาม กลิ่นสุดพิเศษมาแนะนำให้หนุ่มๆชาว Seed กัน แต่ว่าจะเป็นกลิ่นอะไรบ้างนะฮะ และกลิ่นไหนจะเหมาะกับเรานะฮะ เดี๋ยวมาฟังกันละกันนะครับ แต่ว่าใครนะตอนนี้ที่อยากได้ของรางวัลนะฮะเป็น gift set มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ประกอบไปด้วยเสื้อยืดสุดเท่เซ็ตโคโลน และก็ตั๋วหนังอีก ห้า ใบฮะจากโฟกัสโคโลนรับกันไปเลย ไม่ยากนะฮะจำโค้ดนี้ไว้ดีๆโฟกัสโคโลนเพราะชีวิตขาดเสน่ห์ไม่ได้นี่แล้วโทรมาเลยนะฮะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับ หลังสปอตมาร่วมสนุกกันนะครับ เอาละครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้นะตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะครับว่าจะมาแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์สุดซี้ดที่จะมาเพิ่มเสน่ห์ให้กับหนุ่มๆชาว Seed นะครับ อย่าง Focus Cool Cologne นะครับ ซึ่งพิเศษสุดๆเลยนะฮะวันนี้ผมมี สาม กลิ่นใหม่นะล่าสุดด้วยนะครับที่จะมาเพิ่มเสน่ห์สุดปรี๊ดเลยนะฮะรับรองว่าจี๊ดใจอ่าจี๊ดใจไปผสมกันมั่วแล้วนะฮะจี๊ดใจสาวๆอย่างแน่นอนนะครับ อย่างเริ่มเลยนะฮะ Focus Ice Cologne นะครับขวดสีฟ้านะฮะที่ที่ให้ความหอมเย็นสดชื่นเหมือนอยู่บนยอดเขาเมืองหนาวอะไรอย่างงี้เอเวอเรสต์หรือเปล่า นะครับอ่ะต่อกันเลยนะฮะกับ Focus Chill Cologne นะครับขวดสีน้ำเงินนะฮะที่ให้ความหอมเย็นสดชื่น ดุจธารน้ำตก นี่นะฮะมาอีกสีหนึ่งดีกว่านะฮะ Focus Aqua Cologne นะฮะขวดสีเขียวที่ให้ความหอมเย็นสดชื่นจากท้องทะเลโอ้โห แค่ฟังนะฮะคำบรรยายรู้สึกได้ว่าภาพลอยมาทันทีนะครับเหมาะเลยนะฮะสำหรับรุ่นหนุ่มซี้ดนะฮะที่มาพร้อมกลิ่นแนวทันสมัยนะฮะหอมนุ่มแบบแมนๆนะครับและยังมีส่วนผสมของเมนทอลด้วยให้ความเย็นผิวนะฮะและสดชื่นตลอดทั้งวันง่ายๆเพียงเท่านี้นะฮะก็มีเสน่ห์สุดปรี๊ดจี๊ดใจสาวๆแล้วเลยฮะรีบเลยนะครับชาว Seed รีบไปเลยนะฮะเพิ่มเสน่ห์กับโฟกัสโคโลนกันได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะผมมี gift set นะฮะมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจากโฟกัสโคโลนมามอบให้ไปเพิ่มเสน่ห์กันก่อนใครเลยนะฮะแต่ว่าสายของเราเป็นสาวซะด้วยจะเป็นสาวหล่อหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าสวัสดีครับคุณแนน
สวัสดีค่ะ
นั่นนะเห็นไหมเสียงหล่อมาเชียวเลยนะฮะอ่ะปกติเป็นคนที่ชอบใช้อะไรที่เป็นกลิ่นอ่าดับกลิ่นหรือว่าเพิ่มเสน่ห์กับตัวเองหรือเปล่าครับ
อ๋อก็ใช้บ้างบางวันนะคะแล้วแต่อารมณ์
บาง อ่านะครับอ่ะยังไงมั่นใจตอบเลยละกัน
ค่ะ
ครับ
โฟกัสโคโลนเพราะชีวิตขาดเสน่ห์ไม่ได้ค่ะ
แน่นอนฮะตอนนี้คุณแนนเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะครับเพราะว่ารับไปเลยนะฮะ gift set มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะประกอบไปด้วยเสื้อยืดสุดเท่เซ็ตโคโลนนะฮะแล้วก็ตัวหนังอีกห้าใบจากโฟกัสโคโลนนะครับแหมห้าใบนี่สลับรางกันไม่ทันเลยนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> นิดนึงนะครับขอบคุณด้วยนะคุณแนนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะโฟกัสโคโลนครับมันสุดๆไปเลยนะฮะกับ Justin Bieber นะฮะ As Long As You Love Me นะครับ featuring กับ Big Sean ด้วย เย้ มันเหลือเกินนะฮะก่อนหน้านี้นะครับมี Super Junior นะฮะกับ Sexy Free and Single นะครับแล้วก็ No More Tear พักผ่อนไม่เพียงพอเป็นซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับมาถึงตอนนี้ดีกว่านะฮะผมอยากจะมาแจกของรางวัลซะแล้วล่ะครับกับช่วง Seed ฮูลาฮุกนะฮะง่ายๆเลยครับคุณฟังเพลงนี้
Someone to have and hold.
แล้วก็ทายมา <laughs> ทายมาเลยนะว่าศิลปินที่ผมเปิดเพลงให้ฟังฮุกมันตะเกียนะครับเขาคือใครนะครับง่ายมากเลยนะที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับส่วนใครที่ถ้าเกิดว่าโทรมาหน้าใหม่แล้วบังเอิญตอบผิดนะฮะพลาดนะครับของรางวัลนะก็จะตกไปของตกเป็นของเอ่อ เอส เอ็ม เอส แรกของเรานะฮะทาง สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า นะฮะพิเศษเลยกับเดือนสิงหาคมนี้นะฮะกับกรอบกู้โลกนี่ชอบเหลือเกินนะฮะชื่อไอเดียของเรานี้เป็นกรอบรูปไอเดียนะฮะสุดซี้ดด้วยนะครับที่ดีไซน์มานะให้คุณได้เก็บรูปแห่งความทรงจำนะครับแล้วก็กู้จิตสำนึกรักโลกให้กับคุณนะครับเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ดีๆนะฮะที่เหมาะกับคลื่นของเราปีนี้จริงๆปรบมืออ่าปรบเองด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามนะครับขอหนึ่งสายหน้าใหม่นะครับหลังสปอตนะครับส่วน เอส เอ็ม เอส อย่าลืมอย่าวางใจขาดสี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า นะฮะส่งเข้ามาได้เลยครับเอาละฮะเมื่อกี้ผมแอบเห็น เอส เอ็ม เอส ของเรานะฮะมีคนตอบถูกแล้วกดดันนิดนึงนะกับสายหน้าใหม่ของเรานะฮะคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับน้องเบล
สวัสดีค่ะ
มั่นใจหรือเปล่า
ไม่ค่อยค่ะ
นั่นเนี่ยเสียงสั่นเลย <laughs> เอางี้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
เอาเลย
Someone to have and hold.
เพลงนี้ดังมาก
<laughs>
อ่ะตอบเลย
โคโคลีป่ะคะ
โคโคลี เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอ่ารับไปเลยนะฮะกับของรางวัลของเรานะกับกรอบกู้โลกนะครับยินดีด้วยนะฮะน้องเบล
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณครับติดต่อรับของรางวัลหลังไมค์เลยนะฮะเอาละฮะชั่วโมงหน้านะครับยังคงอยู่ผมอย่างแน่นอนฮะดีเจอ้นอัตพงศ์อติกุลนะครับแต่ว่าช่วงนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับ True Move H ครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เย้กลับมาแล้วฮะกับต้นชั่วโมงที่สองนะฮะกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลกุล มีรอเรือมาได้ยังไงนะฮะ ตอนนี้ค่อนข้างหล่อนิดนึงนะฮะรอเรือแทรกเยอะเหมือนกันนะครับมีดีเจข้าวฟ่างคนหนึ่งนะฮะขอเผานิดนึงแล้วกันนะฮะหลังจากที่เขาเผาผมมาแล้วนะฮะตอนต้นชั่วโมงก่อนที่จะเข้าของผมเนี่ยบอกว่ามีตอนนึงผมเดินด้วยกันเดินลง ตึกอสมท ดีเจข้าวฟ่างหันไปมองเฮ้ย รถตู้ <laughs> หันมาตอนนี้ค่อนข้างค่อนข้างจะหล่อนิดนึงกับเรื่องรอเรือนะฮะมีรอเรือตอนนี้เยอะมากเลยนะครับอ่ะมาพูดถึงตอนนี้ดีกว่านะฮะต้นชั่วโมงผมนั่งไล่ เอส เอ็ม เอส เอาเลยนะฮะโอ้โหมีคนขอเพลงมาเยอะมากนะครับคุณจะได้ฟังเพลงของคุณแน่นอนนะฮะตอนนี้ใส่เข้ามาแล้วเต็มที่เลยนะฮะมีหนึ่งเพลงด้วยจาก Sunny เอ เอฟ หก นะฮะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะครับกับเจ็บทุกเช้านะครับแล้วก็หนึ่งเพลงขอตบมือหน่อยเมื่อวานเพิ่งอ่านชาร์ตไปหยกๆเลยนะครับ กับคนนี้เลยนะฮะ Coconut Sunday นะฮะกับบางเวลานะครับเพลงนี้ไม่ธรรมดานะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเคยขึ้นถึงอันดับสองนะบน Seed Chart Top ยี่สิบของเราด้วยตบมืออีกครั้งหนึ่งวู้ แต่ว่าตอนนี้นะฮะเมื่อสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับก็รายงานไปแล้วนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่แปดนะครับอันนี้หล่นลงมาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะจากอันดับที่สามนะครับแต่คาดว่ากระแสดีเพราะว่าตอนนี้มีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจัดให้เต็มที่เลยนะครับมีหนึ่งเพลงรอคุณอยู่นะฮะไม่ใช่ฉันจาก Better Weather ด้วยนะฮะสัปดาห์นี้นะครับใครอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะหรือว่าอยากแนะนำเพลงอะไรก็ตาม สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า นะครับส่งเข้ามาได้เลยครับ มาถึงช่วงนี้ดีกว่านะฮะกับช่วง Seed Block of Film นะครับแน่นอนว่าผมนะฮะจะมีเรื่องราวข่าวคราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์นะฮะจะมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังชาว Seed ได้ฟังกันนะฮะซึ่งครั้งนี้เป็นคิวของ Prometheus นะฮะเป็นหนังนะครับที่ทำรายได้นะฮะไปกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับเยอะมาก โดยรายได้จากทั่วโลกนะฮะรวมกันกว่าสามร้อยล้านเหรียญนะฮะโอ้โหอีกครึ่งหนึ่งเลยนะฮะเยอะทีเดียวนะฮะแล้วก็สมควรด้วยนะฮะที่จะสร้างภาคต่อทั้งนี้นะฮะเป็นที่เปิดเผยแล้วนะครับว่าทั้ง Fox แล้วก็ Ridley Scott นะฮะผู้กำกับแล้วก็ดารานำนะฮะอย่าง Michael Fassbender นะฮะก็จะกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยติดตามนะฮะเป็นหนังที่น่าสนใจมากถ้าเกิดว่าเรา นึกถึงหนังเอเลี่ยนหรือว่าหนังที่ไปถึงอวกาศนะฮะความเนื้อหาของมันก็จะมีจำเจ จะมีแบบเอเลี่ยนหนึ่งตัวแพร่พันธุ์ปล่อยไข่เพิ่มมาอีกหลายๆตัวโจมตี นะฮะแต่อันนี้ก็จะมีเรื่องราวน่าสนใจมากมายถ้าเกิดลองติดตามดูนะจะมีเรื่องของสายพันธุ์เอเลี่ยนมีเรื่องเอ่อของวิวัฒนาการต่างๆนะฮะซึ่งมันจะอยู่นอกเหนือจากจินตนาการแห่งการสร้างสรรค์เลยนะครับลองติดตามดูผมว่าน่าสนใจทีเดียวนะฮะซึ่งเอ่อ Prometheus นะครับมหากาพย์ภาพยนตร์ไซไฟครั้งนี้นะฮะก็ฉายไปแล้วแหละนะฮะปี สองพันสิบสอง นะครับบทภาพยนตร์ร่างแรกก็เขียนขึ้นนะฮะโดยจอห์นสเปซนะครับผู้สร้าง The Dark The Darkness Hour นะครับจากแนวความคิดนะฮะของสกอตต์เดมอนลินเดลอฟด้วยนะครับแล้วก็สกอตเนี่ยก็ได้ร่วมงานกันนะฮะในเรื่องราวฉบับปัจจุบันนะครับที่ถูกตีแผ่นะฮะเรื่องราวในรูปแบบใหม่นะครับซึ่งรายละเอียดของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะถูกปกปิดอย่างมิดชิดนะฮะเพื่อเป็นการไม่ทำลายความเซอร์ไพรส์ของผู้ชมภาพยนตร์ด้วยนะครับยังไงถ้าเกิดว่ามีข่าวคราวเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังชาว Seed ได้ฟังเลยนะฮะที่นี่เลย Seed Block of Film ครับเอาละครับวันนี้นะฮะเราจะได้รู้กันแล้วนะครับว่า Seed Lady ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะที่ชาว Seed หลายท่านเลยนะครับสงสัยนะฮะแล้วก็ทายกันเข้ามาแล้วนะฮะหลังจากสามคำใบ้ซึ่งคำใบ้คำใบ้แรกเนี่ยก็คือ
จะบอกให้คนอย่างฉันนะ ไม่มีวันที่จะปล่อยให้คนอย่างแกเนี่ย มาแกล้งฉันได้ง่ายๆหรอก
นั่นไงชัดเลย รู้กันเลยใช่ไหมฮะมันเป็นการรวมกันเลยนะซึ่งคำใบ้แรกนะฮะเป็นเสียงเด็กร้องเรียกมามีมามีนั่นไงนะฮะเพราะว่าเดือนสิงหาคมนะฮะเดือนแห่งวันแม่ และเธอก็เป็นคุณแม่นะครับ เออส่วนอีกสองคำใบ้นะฮะก็คือเป็นเสียงเพลงนะฮะจากละครเรื่องมารยาริษยานะฮะกับบทพูดของเธอในละครเรื่องเดียวกันนี้เองและเธอก็ขู่มาแล้วนะว่าเธอ ไม่ยอมให้ใครรังแกง่ายๆหรอก ทำไมเสียงเป็นนี้ <laughs> นะฮะกับเธอคนนี้เลยลูกเกดเมทินีกิ่งพยมนั่นไงตบผิด <laughs> ตบมือเลยฮะ เป็นหนึ่งเอ่อ lady คนหนึ่งนะที่ผมชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับถึงขั้นเด็กๆเลยนะฮะคือตอนนี้ยังสวยสาวแล้วก็หุ่นดีอีกด้วย นะฮะ ซึ่งครั้งนี้นะครับเธอจะมาสร้างความหรือว่าสร้างสีสันละกันนะครับให้เรานะฮะในเดือนแห่งวันแม่นะครับใน Seed Lady ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับกับ Lady ตัวแม่นะครับกับความเป็นตัวแม่นะที่โดดเด่นที่สุดในทุกๆด้านจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งต้นแบบของซูเปอร์โมเดลนักแสดงชื่อดังและก็คุณแม่อีกด้วยนะครับแล้วก็คราวนี้นะเธอจะมาเป็น DJ ครั้งแรกกับเราที่นี่เลย Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM นะครับติดตามฟังพร้อมกันเลยนะฮะทั่วประเทศนะฮะวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ สองทุ่มถึง สี่ทุ่มพร้อมกันทั่วประเทศนะจ๊ะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับ Ultra High Speed Internet จาก True Online ครับ มาถึงช่วงนี้กันแล้วนะกับช่วง Music Lex So Seed นะฮะเป็นช่วงเวลาดีๆนะฮะที่จะให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนนะฮะที่มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นวงหรือเดี่ยวค่ายเล็กหรืออิสระนะฮะส่งผลงานโปรไฟล์มาเลยนะครับที่สำคัญคือเบอร์โทรติดต่อกลับนะครับเข้ามาได้เลยนะฮะที่ seed radio เก้าเจ็ดห้า at gmail dot com นะครับไม่แน่ว่าเพลงของคุณอาจจะมาโอ้โหร้อยเพลงรักอยู่บนคลื่นหน้าปัดของเราก็ได้ นะฮะอ่ะถึงตอนนี้นะมาถึงคิวของนี่เลยนะฮะซิงเกิลใหม่นะฮะจากใบมิ้นแตรตุลาการนะครับผู้หญิงที่ทำงานเบื้องหลังนะฮะให้กับศิลปินดังๆมากมายอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับวันนี้เธอส่งซิงเกิลใหม่นะครับมาฝากชาว Seed กันกับเพลงขอบโลกนะครับเป็นแนวป๊อปร็อกนะครับเพลงนี้นะฮะพูดถึงขอบโลกนะฮะที่ถึงแม้จะพยายามเดินเข้าไปหาเท่าไหร่นะฮะก็ไม่มีวันที่จะไปถึงว้าว เจ๋งเหลือเกิน เหมือนถ้าเกิดว่าเราเออเราต้องไปอยู่ที่ขอบใจของใครสักคนเนี่ยนะนะ <laughs> แล้วจะมีวันไหมที่จะเดินไปถึงกลางใจของเธอ นี่ความหมายลึกซึ้งขนาดนี้นะฮะ จะเพราะขนาดไหนไปฟังกันเลยนะครับ กับขอบโลกจากใบมิ้นแตรตุลาการนะฮะ ส่วนชั่วโมงหน้านะฮะผมขอสองสายหน้าไมค์นะฮะที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับ กับช่วง Seed You List นะฮะ อยากจะมาประชาสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัยของคุณ จัดมาเลยหน้าไมค์นะฮะสองสายเท่านั้น
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
กลับมาแล้วนะฮะกับต้นชั่วโมงสุดท้าย <laughs> นะฮะชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับกับชั่วโมง Seed You List นั่นเอง ช่วงเวลาดีๆนะฮะที่ให้ใครก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเรียนอยู่นะฮะอยากจะมาฟังเพลงอะไรก็ตามนะฮะมาลิขิต list ได้เลยนะครับอยากฟังเพลงโทรมาคุยกับผมเลยนะฮะที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับหรือว่าจะมาประชาสัมพันธ์ก็ได้นะฮะอาจจะมีละครเวทีของมหาวิทยาลัยหรือว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับรับน้องนี่ก็คงผ่านไปแล้วแหละนะฮะอาจจะเป็นกิจกรรมของชมรมอะไรอย่างนี้นะครับเราจะเป็นสื่อกลางให้คุณเลยนะฮะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับส่งเข้ามาได้เลยนะฮะหรือว่าจะเป็นการส่งข้อมูลประชาสัมพันธ์มาได้นะที่ seed radio เก้าเจ็ดห้า at gmail dot com นะครับง่ายๆเลยเข้านี้นะฮะเรื่องราวต่างๆของมหาวิทยาลัยของคุณจะไปถึงเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับในช่วง Seed You List เลยนะครับตอนนี้มีสองสายหน้าใหม่ของเรานะฮะอยู่กับสายแล้วไปคุยกับเขาเลยดีกว่าสวัสดีครับคุณอ้อม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้วค่ะ
ตื่นแล้วนะคะอ่ะตอนนี้ยังศึกษาอยู่หรือเปล่าครับคุณอ้อม
ศึกษาอยู่ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
มกรุงเทพค่ะ
มกรุงเทพเสียงอย่างนี้เฟรชชี่แน่เลย <laughs> ใช่ไหม
ค่ะ
นั่นน่ะนะครับอ่ะพอถึงเข้ามาถึงที่มหาลัยเพิ่งมาปีแรกใช่ไหมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากมัธยมยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็การเรียนจะแตกต่างกันนะคะ
อืม ยากใช่ไหม
มันก็ยากขึ้นด้วยค่ะแล้วก็เหมือนเวลาเรียน
อืม
คือต้องตั้งใจเองอะค่ะจะไม่มีอาจารย์มาคอย
อ่า จำที่จำชัยเนาะ
แบบ ใช่
<laughs> หรือว่าแนะทางอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรียนด้วยตัวเองอ่ะอยากจะฝากบอกอะไรถึงเพื่อนๆที่เข้ามหาวิทยาลัยปีนี้กับเราบ้าง
ก็ตอนนี้ปิดเทอมอยู่อะค่ะก็เปิดเทอมก็มาเรียนกันด้วยนะ
อ่า ขอบคุณครับ <laughs> ต้องมาเรียนสิฮะเออนะฮะอ่ะวันนี้คุณน้อมอยากฟังเพลงอะไรครับ
เพลงอยากบอกเธอเหลือเกินค่ะ
ของพี่บอยนะฮะ
ค่ะ
อยากบอกอะไรครับผม <laughs> ช่างถามเนาะ <laughs> อ่ะเป็นไงผมไปไปต่อไม่ถูกแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
ค่ะพี่อ้นขอหลังไมค์ด้วยนะคะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาละฮะมาอีกหนึ่งสายเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับคุณเนย
สวัสดีค่ะพี่อ้น
สวัสดีครับยังเรียนอยู่หรือเปล่าเสียงสดใสเชียว
วันนี้ลุงเดย์ไม่อยู่เหรอ
ฮะพี่เดย์เหรอฮะอ๋อพี่เดย์ติดภารกิจนิดนึง
หรอ
ครับผมรับจ็อบรับจ็อบ <laughs> อ่ะน้องเนยครับวันนี้อยากฟังเพลงอะไรครับ
สบู่ค่ะ
สบู่นะฮะว้าวเพลงนี้ไม่ธรรมดานะอยู่อันดับสองของซีชา Top ยี่สิบของเราด้วยนะฮะน้องเนยครับนี่เพิ่งเลิกเลิกเรียนหรือเปล่าครับผม
เลิกเรียนแล้วอะค่ะ
เลิกเรียนแล้วเนาะเลิกเรียนคือเลิกมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่เพิ่งเลิกเรียนเนาะวันนี้
เพิ่งกลับบ้าน
ผมเพิ่งกลับบ้าน
ค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เตรียมพัดอะค่ะ
อ๋อเตรียมพัฒน์อยู่ชั้นอะไรเอ่ย
มห้าค่ะ
มห้าน่าใกล้จะเอ็นแล้วสินะครับตั้งใจเรียนสู้ๆเลยนะครับมีเดี๋ยวอยากเข้าเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
หาปัดอะค่ะ
สถาปัตย์โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะฮะยังไงเดี๋ยวเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องเนยครับสวัสดีครับเอาละฮะได้สองเพลงแล้วนะฮะจากสองสายหน้าใหม่ของเรานะฮะสปูจากสแตมแล้วก็ยังมีอยากบอกเธอเหลือเกินจากบอย เอฟ สอง นะครับอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติม สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะฮะส่งเข้ามาได้เลยครับแหมหนึ่งเพลงนี้เพราะเหลือเกินนะฮะในแพ็คนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งเพลงที่อาจจะเก่านิดนึงนะฮะแต่ก็ตาม request เลยนะทาง สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับกับสีเทาบอยโกสีพงษ์นะฮะ featuring กับมาเรียมอัลคาลารีนะครับโอ้โหถ้าพูดถึงชื่อเธอคนนี้อาจจะเอ้ยใครนะฮะเธอคือหนึ่งในสมาชิกนะฮะวง บี ไฟว์ สมัยก่อนนี่ไม่ธรรมดานะฮะแต่ละคนบอกไว้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับนี่คือหนึ่งเพลงนะฮะในโปรเจกต์นะครับของ Rhythm and Boy นะฮะ สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในทั้งหมดสิบสองเพลงนะฮะผมดีใจมากเลยผมมีแผ่นด้วยนะ นี่สมัยนั้นนี่ผมจำได้ว่าเขามาที่โรงเรียนผมวิ่งกันไปขอลายเซ็นวิ่งแทบไม่ทันตอนนั้นขาสั้นมากตัวเล็กนิดเดียวนะฮะเจอรุ่นพี่แย่งไปหมดเลยนะครับอ่ามีหนึ่งเพลงด้วยนะฮะอยากมองเธอในแง่ร้ายนะครับจากพี่โป้โยคีเพลย์บอยนะครับหลังจากที่ตอนนี้กำลังซุ่มทำอัลบั้มใหม่นะมีการปล่อยเพลงมาเรื่อยๆเลยนะฮะติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็หนึ่งเพลงด้วยจากฮัมนะครับกับรออยู่ตรงนี้ครับ หลังสปอร์ตนะผมขอสองสายหน้าไมค์เหมือนเดิมเลยนะฮะทาง ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับกับช่วง Seed You List นะฮะใครอยากฟังเพลงอะไรโทรมาคุยกับผมหน้าไมค์เลยนะครับหรือว่าอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรเกี่ยวกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัยของคุณนะครับสองสายหน้าไมค์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม ครับกลับมา Seed กันต่อนะกับช่วงนี้เลย Seed You List นะครับแน่นอนว่าสองสายหน้าไมค์ของเราพร้อมแล้วนะฮะไปคุยกับเขาเลยดีกว่าสวัสดีครับคุณนินิว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่เอ่ย
อ๋อ จะจะกลับจากทำงานแล้วค่ะ
อ่า อ๋อครับใจเย็นๆครับ และดูเหนื่อยเลย <laughs> สงสัยรีบกลับมานะฮะอ่ะตอนนี้รถติดหรือเปล่าอยู่ข้างนอกเนี่ย
ค่ะก็ติดบ้างค่ะ
ติดเนาะฮะ ติดบ้างเนาะครับอ่ะอยากฟังเพลงอะไรครับผม
อ่ากลัวเข้าใจผิดของพี่จิกา
กลัวเข้าใจผิดของพิจิกานะครับอ่ะขอย้อนไปนิดนึงแล้วกันนะฮะพี่นิว
ค่ะ ค่ะ
สมัยตอนตอนนั้นพี่นิวเป็นศิษย์เก่าจากที่ไหนเอ่ย
อะไรนะคะ
สมัยที่พี่นิพี่นินิวเรียนอยู่อะครับเป็นศิษย์เก่าจากสถาบันไหนเอ่ย
อ๋อมากรุงเทพค่ะ
มกรุงเทพแหม
ค่ะ
เด็กสถาบันนี้ไม่ธรรมดานะฮะ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปตอนนั้นมีเพลงไหนที่โดนเจ๋งๆบ้างไหมครับฟังแล้วต้องแบบกรี๊ดเลย
อืมช่วงนั้นรู้สึกจะชอบของพี่บี้อะค่ะ
พี่ดี้นิติพงษ์หอนาคนั่นเอง
อืม
อ่านะฮะเอ้ย
ไม่ใช่พี่บี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เดอะสตาร์สิคะ
พี่บี้เดอะสตาร์โอ้โหแสดงว่าไม่นาน นะฮะผมเล่นย้อนไปถึงนู่นเลยพี่ดี้เลย นะฮะไกลทีเดียวนะครับเออนะอ่ะตอนนี้ถือว่ายังเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่เนาะพี่บี้เดอะสตาร์ของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
คิดไปไกลเลย ค่ะ
ครับผมขอบคุณ
อ้นหลังไมค์ได้ได้ไหมคะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
อืม
ครับสวัสดีครับ อ่ามาแล้วฮะอีกหนึ่งสายเลยดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณมุก
สวัสดีค่ะพี่อ้น
สวัสดีครับแหมเสียงเงียบเชียวนะฮะเพิ่งเลิกเรียนหรือเปล่าเอ่ย
เพิ่งเลิกเรียนค่ะ
น่ารถติดนะวันนี้
ไม่ติดค่ะโล่งมาก
ไม่ติดโล่งมากเพราะว่าหนูออกก่อนเวลาเรียนค่ะ
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะอ่ะอยู่ตอนนี้น้องมุกเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ
นครสวรรค์ บ้านเกิดป๊าป๊าพี่เลย
ใช่แล้ว จริงปะตาเคียนะ
จริง ป๊าป๊าใช่ตาคี <laughs> รู้ด้วย นะฮะอ่ะอยากฟังเพลงอะไรครับวันนี้
หนึ่งคำถามสองคำตอบค่ะ
หนึ่งคำถามสองคำตอบจากชินชินุตนะฮะเป็นซิงเกิลใหม่ด้วยเคยรู้สึกว่ามีประสบการณ์อะไรที่เราเคยถามใครได้มาสองคำตอบบ้างไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่เคยค่ะเคยจะตอบคนอื่นเขาสองคำตอบ
นั่นไงตอบว่าเลย
<laughs> ก็ อาจารย์ให้ข้อสอบมาทำ
อ่า
ก็เลยตอบไปเลยกอไก่กับขอไข่
ชัดเลยสมัยนี้เจริญทีเดียวนะฮะเป็นการป้องกันตัวภายในตัวนะฮะเฮ้ยเผื่อกอไก่เราก็ว่าถูกนะแต่ขอไข่เราว่าก็ถูกเหมือนกันตอบมันสองข้อเลย
เฮ้ยไม่พี่แบบถูกสี่ข้อเลยไงแต่ถูกที่สุดมันมีสองข้อก็เลยเอาไปเลยสองข้อ
นั่นไง พี่ว่าอย่างนั้นไม่ต้องอ่านดีกว่า <laughs> มาปุ๊บใช้ความรู้สึกเลยเฮ้ยอันนี้น่าจะถูกนะเออเฮ้ยพี่มีประสบการณ์เหมือนกันมีน้องคนหนึ่งเจอกันแถวบ้านเจอกันตั้งแต่เด็กเลยนะ แล้วก็พอโตขึ้นมาพี่ถามเอ้ยเป็นไรเปล่าเห็นดูไม่ค่อยสบายอ๋อพอดีเมื่อวานหนูก็เป็นผู้ชายวันนี้หนูเป็นผู้หญิงค่ะ
ค่ะ
ชัดเลยนะฮะตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้กลายเป็นอ้า นะฮะเออยังไงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังแล้วกันนะครับคุณมุก
ค่ะพี่อ้อนหลังไว้ด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับอ่าได้มาสองเพลงแล้วนะฮะจากสองสายหน้าใหม่ของเรานะฮะหนึ่งคำถามสองคำตอบนะครับจากชินชินวุฒินะครับเป็นหนึ่งซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ เอ็ม วี สวยมากนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเพลงด้วยจากพิจิกานะฮะเห็นว่าเธอคนนี้กำลังมีละครเวทีด้วยนะฮะยังไงชอบไปติดตามมันได้เลยนะฮะกับเพลงกลัวเข้าใจผิดนะครับใครอยากฟังเพลงอะไรเพิ่มเติมนะฮะแนะนำกันมาได้เลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะฮะ โอ้และนี่นะฮะคือหนึ่งเพลงนะฮะจากนักร้องสาวสุดเซ็กซี่นะฮะชาวออสเตรเลียนะฮะกับ Havana Brown นะครับซึ่งครั้งนี้เธอได้มา featuring กับ Pitbull ด้วยนะฮะกับ We Run the Night นะครับก่อนหน้านี้มีซิงเกิลใหม่นะฮะจาก ยี่สิบเอ็ด นะครับ I Love You นะครับเป็นเพลงที่ผสมมีกลิ่นอายด้วยของ Trot ผสมกับอิเล็กทรอนิกานะฮะซึ่ง Trot เนี่ยก็จะเป็นแนวดนตรีถ้าพูดถึงบ้านเราก็จะเป็นแนวลูกทุ่งนะครับถือว่าเป็นการอนุรักษ์แล้วก็การรวมตัวกันอย่างได้เจ๋งเหลือเกินนะครับตบมือให้เลยนะฮะขอขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะฮะตลอดสามชั่วโมงเต็มนะฮะกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตติกุลนะครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะฮะเวลาเดิมเลยบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ